แอสเซทไวส์ชวนหนุ่ม MISTER International THAILAND สองพันยี่สิบสี่ ร่วมทำกิจกรรมสร้างคอนเทนต์สุดปัง เหล่าหนุ่มๆผู้เข้าประกวด เอ็ม ไอ ได้ร่วมเรียนรู้กิจกรรมเพื่อสร้างคอนเทนต์แบบปังๆบนโซเชียลมีเดียโดยมีพ่อมด TikTok และ Sarahasarecap สองกูรูด้าน create content มาให้ความรู้กับผู้เข้าประกวดแบบสนุกสนาน หลังจากนั้นแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำคอนเทนต์แบบสุดปังตามอัธยาศัย วาดลวดลายความมาดแมน handsome กันตามสไตล์ ซึ่งเห็นแล้วอยากจะขอวาร์ปตามไปกดหัวใจรัวๆเลยค่ะ
ค่ะก็พี่ไอรินลดาอนันต์กิจคุณากรนะคะ อี วี พี นะคะ กลุ่ม Business สี่ ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาที่โครงการ AtmozFlow MinBuri นะคะ ก็กิจกรรมที่น้องๆทำวันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปกับ ในเรื่องของ Personal Branding กับ TikTok นะคะ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วค่ะ ดีค่ะดีจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนโอกาสที่ให้แบบน้องๆเนี่ยได้ได้ทำกิจกรรมกับ แอสเซทไวส์ ด้วย แล้วก็ได้เหมือนเป็นการ empower คนให้ในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นที่พักฟรีหนึ่งปีนะคะ ที่โครงการนี้เลยนะคะ ก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าแบบสวยงามนะคะ มีกิจกรรมภายในโครงการสระว่ายน้ำในส่วนกลางก็ค่อนข้างทั้งหมดเยอะมากค่ะ ประมาณ สามสิบห้า กิจกรรมค่ะ จริงๆต้องบอกว่าแบรนด์ Atmos ของ แอสเซทไวส์ เนี่ยเหมือนเป็นรีสอร์ทคอนโดนะคะ แล้วค่อนข้างให้ความสำคัญกับส่วนกลางที่สวยงามมีฟังก์ชันครบนะคะ ทั้งแบบสระว่ายน้ำจิมหรืออะไรเงี้ยถ้าอย่างทุกคนที่เข้ามาชมวันนี้ก็จะได้เห็นบรรยากาศโครงการนะคะ แล้วก็ในห้องก็ค่อนข้างเน้นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์กับผู้อยู่อาศัยค่ะ คาดหวังอะไรจริงๆก็ต้องบอกว่าเราน่าจะรู้สึกว่าเออเราเหมือนแบบเป็นการ ให้โอกาสกับน้องๆที่เข้าประกวดนะคะ ที่จะได้แบบเหมือนเป็นตัวแทนเป็น กลุ่มของคนรุ่นใหม่ที่จะสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ ให้กับคนในสังคมต่อไปค่ะ ไม่รู้เชียร์ใครดีก็ขอให้น้องแฮปปี้นะคะ ขอให้น้องเต็มที่ทุกคนค่ะ ก็จริงๆเว็บไซต์ได้เลยค่ะ เว็บไซต์ แอสเซทไวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ ยังมีห้องเหลืออยู่นะคะ